โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็มาอยู่กับผม ManueL นะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็มาอยู่กันในรายการเม็ดส้มเขาเล่นกันแบบนี้นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ Florentino อันดับหนึ่งประเทศไทยชื่อว่า Gentle Blade นั่นเองนะครับสำหรับน้องคนนี้เนี่ยหลายๆคนน่าจะเคยเห็นกันไปแล้วนะครับ ถ้าดูคลิปผมช่วงแรกๆเลยนะ จะเป็นคลิป Florentino ป่านะครับ ก็เป็นน้องคนนี้เล่นนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาดูในตำแหน่งของ offlane กันบ้างนะครับ ว่าน้องเขาเนี่ยจะเล่นออกมาเป็นยังไงนะครับผมผ่านไป เก้า เดือนแล้วนะครับผมตั้งแต่คลิป Florentino ป่าคลิปนั้นเนี่ยจนตอนนี้น้องเขาก็ยังเป็น Florentino อันดับหนึ่งอยู่นะครับโคตรเก่งเลยนะน้องคนนี้ ปัจจุบันนะครับเล่นเฟอร์เรนไปทั้งหมด สามพันสามร้อยห้าสิบสอง เกมอัตราชนะ หกสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพิ่มมาพันกว่าเกมมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะตั้งแต่คลิปนั้นอะเล่น rank ปัจจุบันไป หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เกมอัตราชนะ หกสิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผมก่อนที่จะเข้าไปรับชมนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครที่สนใจเติมคูปอง อาร์ โอ วี ใช้เพียง Open ไอ ดี เท่านั้นทั้งถูกสะดวกคุ้มปลอดภัยไร้ refund ต้องเพจ Gas Top Up การันตีด้วยยอดผู้ใช้กว่า ห้าหมื่น คนและเป็นตัวแทนจำหน่ายของ Garena อย่างถูกต้องติดตามข่าวสารและโปรโมชั่นที่ ไลน์ และแฟนเพจ Gas Top Up คิดจะเติมเกมคิดถึง Gas Top Up ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับเกมนี้ก็เป็นเกมในโหมด ซี โอ วี นะครับผมอันดับ ยี่สิบเจ็ด ของเซิร์ฟเลยนะ มาทีไรเนี่ยติด top เซิร์ฟตลอดเลยนะครับแล้วก็มีระดับประเทศอีกสองคนนะครับผมลิเลียกับคิวเลนเนาะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันในเกมเลยนะครับผมว่าฝีมือของน้องเขาเนี่ยยังโหดเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่านะครับส่วนเรื่อง rune นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้หน้าคลิปนะครับไอเทมเราก็จะไปดูพร้อมๆกันในเกมเลยนะครับผมว่าเกมนี้เนี่ยเขาจะออกไอเทมอะไรบ้างนะครับเกมนี้ค่อนข้างน่าสนใจนะครับเพราะว่า offlane อีกฝั่งเนี่ยเป็นตัวของมูลาดนั่นเองนะครับเห็น main เฟอร์เรนหลายๆคนเนี่ยบอกว่ามูลาดเนี่ยเป็นตัวชนะทางเฟอร์เรนนะครับเดี๋ยวเกมนี้มาดูพร้อมๆกันเลยนะครับผมว่าอันดับหนึ่งเฟอร์เรนเนี่ยจะรับมือกับมูลาดยังไงนั่นเองนะครับแต่ส่วนตัวผมมองว่ามันขึ้นอยู่เชิงผู้เล่นนะครับไม่ว่าจะเลือกฮีโร่ตัวอะไรมาเจอกันเนาะเชิงเนี่ยสำคัญมากนะครับ เปอร์เซ็นต์ฮีโร่เนี่ยอาจจะเกี่ยวบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่ปัจจัยหลักนะ ส่วนมากเนี่ยขึ้นอยู่กับเชิงแล้วก็ skill play ของผู้เล่นคนนั้นนะครับ แต่ส่วนมากที่ผมเห็นเขาบอกกันมานะ มูลาดเนี่ยอาจจะจุกดอกเฟอร์เรนไม่ให้เฟอร์เรนปาดอกโดนนะครับ อันนี้ก็จะทำให้เฟอร์เรนสู้ยากขึ้นนั่นเองนะครับ คลิปนี้เรามาดูเชิงของอันดับหนึ่งกันนะครับกับการชนเลนกับตัวที่สู้ยากเนาะ นี่ครับปาดอกไปหนึ่งทีลำอีกหนึ่งทีมูลาดต้อง dash หนีนะ ถ้าไม่มี skill หนีผมว่าโดนนะ ครึ่งหลอดเลยนะครับนามูลาด ชิ้นแรกที่ออกมาเป็นรองเท้ากันซีซีนะครับผมแล้วก็จะขึ้นต่อเป็น Knight's Plate นะครับหรือว่าเกาะเล็กนั่นเองเนาะ มูลาดก็ warp กลับบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับถ้าขืนอยู่ต่อเนี่ยอาจจะโดนลำตายได้นะ นี่ก็เคลียร์ creep ก่อนเลยนะครับผมเพราะว่าได้เปรียบเนาะฝีมือน้องเขาเนี่ยไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วนะครับถ้าใครดูคลิปเก่านะคลิปที่น้องเล่นป่าเนี่ยลำโหดมากนะครับคลิปนั้นถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเจอกับลิปโป้อันดับหนึ่งเลยมั้งเคลียร์ creep เสร็จก็วิ่งมาเติมกลางนะครับ flicker ดอกไปแอนเนต ulti แล้ว ulti ใส่แอนเนตนะครับได้มาหนึ่ง kill แล้วลำต่อเรื่อยๆช็อตนี้โอ้โห ล็อกซี่ flick หนีนะ ถ้าเมื่อกี้ล็อกซี่ไม่ flick นะครับเข้าทางเลยนะน่าจะได้ double kill อะ เพราะแบบเหลี่ยมเก็บดอกนี่ดีมากนะครับเมื่อกี้ บวกตรงกลางเสร็จเนี่ยก็กลับมารับ wave ตามปกตินะครับเป็นหน้าที่ของ offlane อยู่แล้วเนาะถ้าเราไม่ได้รับ wave ตรงนี้เนี่ยเราก็จะเสียเงินไปฟรีๆเลยนะครับ เกือบสองร้อยเลยนะ wave นึงเนี่ย แล้วก็มาลำมังกรเล็กนะครับ มูลาด ulti แล้วอุ้ยเล่นนั้นเนี่ยช็อตนี้ ลำไปโอ้โห มูลาดยังดีนะที่มี flicker อะถ้าไม่มียังไงก็ตายแน่นะครับเมื่อกี้ เล่นแบบฉลาดมากเลยนะครับรอให้อีกฝั่งเสีย skill ก่อนแล้วก็เข้าไปลำต่อเนาะ ได้เป็น Knight's Plate แล้วนะครับ ยังไงมูลาดมูลาดไม่เข็ด โอ้โห ถ้ากลับไม่ทันน่าจะตายนะครับเมื่อกี้ ขึ้นเป็นอ๋อเขาขึ้นเป็นเกาะเล็กก่อนนะครับแล้วค่อยขึ้นเป็น Spear ลอกินุสเนาะนี่เป็นเซต item ที่ได้เซตไว้นะครับออกของประมาณนี้เลยนะครับผมที่ผมเห็นนะน่าจะเป็นแบบเซตกึ่ง tank กึ่ง damage นะครับ อาจจะ damage ไม่สุดนะครับมีของแท้งบ้างนะพวกล็อกชิลหรือว่า Shield of Loss นะครับ เอาไว้ ลำเวลาแบบอยู่ใน fight ให้มันนานขึ้นนะ บางทีถ้าออก damage อย่างเดียวเนี่ยมันก็จะไม่มีเลือดนะครับเฟอร์เรนเนี่ยเน้นยืนแบบ ลำยังไงก็ได้ให้แบบยืนให้นานที่สุดอะขอแค่ได้ลำก็พอนะเฟอร์เรนอะ ตัวมันจะไหลไปเรื่อยๆนะครับ เกมนี้ roam อีกฝั่งเป็นล็อกซี่ด้วยนะครับผมซึ่งล็อกซี่เนี่ยถ้าจับเฟอร์เรนก่อน ulti เนี่ยเฟอร์เรนก็จะไม่ได้ลำนะครับก็ค่อนข้างแพ้ทางเลยแหละนะครับแต่ถ้าเฟอร์เรนเนี่ย ulti ใส่ล็อกซี่ก่อนล็อกซี่ก็จับไม่ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าใครจะเป็นฝั่งพลาดนะทุกคน ตอนนี้อยู่ที่สี่นาทีแล้วนะครับเลนบนมีการบวกกันเนาะ off ก็อยู่เคลียร์ creep นะครับไปเติมไม่ได้แล้วนะตอนนี้เนี่ยถ้าจะไปเติมเนี่ยต้องเคลียร์ก่อนเติมเท่านั้นนะครับ เพราะว่ามันหลังสี่นาทีเนี่ยป้อมมันไม่อึดเท่าตอน หนึ่งถึงสาม นาทีแรกนะครับการที่จะไปเติมเลนเนี่ยอาจจะเติมได้ไม่สุดนะครับ ต้องระวัง wave ให้ดีเนาะ เนี่ยเราก็ดูการเดินเกมของอันดับหนึ่งไปได้นะครับผม เล่นเป็นแบบ step นะครับ ถ้าเรารู้ระบบเนี่ย มันก็จะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนะครับ เทคนิคการเล่นเนาะ เนี่ยอย่างเงี้ยเขาไปเติมได้นะครับ เพราะว่าเขาเคลียร์เลนก่อนนะ น่าจะไปเติมบนนะครับ เลนบนถ้าบวกเนี่ยน่าจะได้ fight หนึ่งนะ เราก็ต้องกลับเลนนะครับ ไม่มีการบวกนะ เพราะว่าต้องกลับเลนแล้วแหละตอนนี้ คีมันชนนะ เนี่ยอย่างเงี้ยมูลาดเขาได้เคลียร์ก่อนนะครับ มูลาดเนี่ยเขาก็จะได้มีโอกาสเดินไปเลนกลางหรือว่าเดินไปเติมก่อนนั่นเองนะครับ ตอนนี้ฝั่งเฟอร์เรนเป็นฝั่งเคลียร์ที่หลังนะครับ เลนบนเนี่ยถ้าเขาจะเรียก fight เขาก็เรียก fight ได้เลยนะครับ อาจจะสี่ต่อห้าหรือว่าสี่ต่อสี่นะ เฟอร์เรนเขาไปเติมไม่ทันอยู่แล้วนะครับ นี่ไงอลิสโดนคิวไปแล้วนะ มูลาดได้เคลียร์กลางก่อนด้วยนะครับ บางที timing หรือว่าการตัดสินใจในการเล่นเนี่ยมันก็สำคัญนะครับ มันทำให้รูปเกมเปลี่ยนได้เลยนะ ไม่ว่าจะเสียเปรียบหรือได้เปรียบนะครับ อย่าง roam เขาอย่าง roam เราตายแล้วเนี่ยเลนบนก็ฟรีนะครับ เพราะว่าลาวิลเขากันคนเดียวไม่ไหวเนาะ timing ล้วนๆเลยนะครับช็อตนี้ โอ้โห มูลาดสับทีครึ่งหลอดเลยเนี่ย กลับไปรีเลือดเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เลนล่างน่าจะมีการบวกกันนะครับ ล็อกซี่จับว่าวแล้ว เฟอร์เรนน่าจะเล่นนะ ulti ใส่ล็อกซี่นะครับ ได้ไหม โอ้โห ปาดอกไม่โดนนะ ไม่ได้ด้วยนะ ตายด้วย พลาดนะครับช็อตนี้ ตอนนี้สกอร์เจ็ดต่อสิบเอ็ดนะครับ อยู่ในช่วงเจ็ดนาทีเนาะ เป็นสกอร์เกมตามด้วยนะครับเนี่ย ออกเป็นชิ้นส่วนย่อยของทอยนะครับ เลนล่างมีการบวกกัน คาเฟนี่ตายไปนะ น่าจะต้องถอยนะครับอีกฝั่ง เพราะว่าตัว damage ตายเนาะ เฟอร์เรนเนี่ยน่าจะต้องไปเคลียร์กลางแทนเพื่อนนะครับ โอ้ยกระตุกนิดนึงนะทุกคน โหลาวิวตาย อย่างนี้เลนล่างน่าจะเสียนะทุกคน จะมี fight เกิดขึ้นหรือเปล่าครับ เฟอร์เรนมาปิดแบบนี้ flicker ไป ulti ใส่แล้วครับ ได้มาหนึ่งตัว ลำต่อได้มาสอง มูลาดต้อง dash หนีนะทุกคน ป้อมนอกแตกหมดแล้วนะครับ เหลือป้อมสองแล้วนะ เลนกลางมีคาเฟ่ตัวเดียวนะครับ คิวเลน ulti แล้วปาดออกไปไม่โดนนะ ulti ลาวิลไม่โดนเหมือนกันนะครับ ถ้าเมื่อกี้คาเฟ่โดน ulti ลาวิลเนี่ยยังไงก็ตายแน่นอนนะ ได้เป็นทอยเรียบร้อยแล้วนะครับผม เกมนี้ออกทอยมาเนี่ยค่อนข้างคุ้มมากเลยนะครับ อีกฝั่งเป็น damage เวทสามตัวนะ สกอร์เริ่มตามมาแล้วนะ เหลืออีกสองตัว แต่ก็ประมาทไม่ได้นะครับ ล็อกซี่เดินเข้าพุ่มมา ulti ใส่คาเฟ่แล้วลำต่อไหม ลำต่อไม่ได้นะครับ ทีมไม่ได้อยู่ตรงกลางด้วยนะ ดูดิโดน slow โดน ulti มูลาด โดนหนักจัดเลยนะครับเกมนี้ ผมว่าทีมฝั่งนี้ไม่น่าเล่นสุดนะ เฟอร์เรนเขาเลื่อนไม่พร้อมอะ่ะ เห็นเกมนำมาหลายเกมแล้วนะครับ มาดูเกมตามกันบ้างนะทุกคน พวกการเดินเกมของเม็ดส้มเนี่ยส่วนมากจะเป็นเกมนำนะครับ น้อยเกมมากนะครับที่จะเป็นเกมตาม แล้วผมว่าน่าจะมีประโยชน์กับใครหลายๆคนนะครับ ถ้าดูคลิปนี้จนจบเนาะ ดูวิธีการแก้เกมนะครับ แต้มก็ไม่ได้น้อยเลยนะครับ แต้ม ซี โอ วี ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เกือบ หนึ่งพันแปดร้อย เนี่ย แต้มค่อนข้างสูงเลยนะครับ มีแต่คนเก่งๆนะทุกคน ตอนนี้ map มืดมากนะครับ นี่ไง ล็อกซี่ดักตรง buff แดง ชิง buff มาตีใส่ ปาดอกไม่โดนนะครับ ได้ไหม น่าจะได้นะครับ ล็อกซี่ flick แล้วก็ล้างเรียบร้อย จับเฟอร์เรนมา ได้หรือเปล่า เรียบร้อยครับหนึ่งตัว นี่ไง มูลาดเจอเชิงปาดอกนะ กลับร่างเงาไม่ทันนะครับ สกอร์มาเท่ากันแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ สิบ นาทีนะครับ อีกฝั่งเสียลมกับออฟไปนะครับ ถ้าจะเล่นเนี่ยเล่นได้เลยนะ เอาเพนันติเข้ามาแบบนี้ไม่มีคนรับด้วยนะครับเนี่ย เรียบร้อยครับผม คาเฟนี่ก็ตายเนาะ แล้วก็ได้เป็นชิลออฟลอสนะครับ ผมว่าเขาพลาดจัดเลยนะที่เขาตัดสินใจเล่นอะ ทีมไม่พร้อมแล้วแบบยังเข้านะครับ นี่ไง โดนเก็บไปหมดตี้เลยนะครับ น่าจะรวมเอาป้อมกลางนะครับ สองต่อห้า เฟอร์เรนก็กล้าเล่นอยู่แล้วครับผม โอ้ย แต่ว่าเสียเลือดเยอะอยู่นะเนี่ย น่าจะได้ป้อมกลางอีกป้อมหนึ่งนะครับ ตอนนี้สกอร์กลับมานำเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นำไปสามตัวนะ สิบหกต่อสิบสาม นะครับ จะเข้าสู่ช่วง late game แล้วนะครับ ถ้าฝั่งใดฝั่งหนึ่งเล่นพลาดเนี่ย อาจจะโดนจบเกมหรือว่าเสีย object ใหญ่ๆได้เลยนะครับ เนี่ยอีกฝั่งเขาก็น่าจะรอดักอยู่นะครับ L ซ้ายน่าจะเยอะนะ นี่ไงมี L ขวาด้วย
การใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
ต้องอยู่ที่จังหวะแล้วล่ะครับตอนนี้ แล้วผมว่าฝั่งใดพลาดเนี่ยน่าจะเสียเยอะนะครับ ชิ้นต่อไปน่าจะขึ้นเป็นดาบแดงมั้ง
ท่านหญิงริมฝีปากของท่านช่าง
ต้องรอดูนะครับ จังหวะการบวกของแต่ละทีม เฟอร์เรนไม่น่าไปได้นะครับ น่าจะต้องรอเคลียร์ล่างเนาะ น่าจะได้มังกรนะครับ อลิสเขาไปเช็ค L ซ้ายแล้วเนาะ อีกฝั่งน่าจะอยู่ L ขวากันนะครับ ไม่ก็น่าจะกำลังตี dark อยู่นะ นี่ไง ลาวิว ulti ไปเช็คแล้ว เรียบร้อยครับผม แลกกันไปทีมละ object นะครับ แต่ผมว่าช่วง late game เนี่ย buff dark เนี่ยมีประโยชน์มากกว่านะครับ มังกรม่วงเนี่ย โอ้โห patch นี้มัน ค่อนข้างอึดแล้วก็ตีแรงด้วยนะครับ creep ล่างเข้าน่าจะได้ล่างนะครับ มูหลาดมาเคลียร์ทันหรือเปล่า น่าจะได้แหละ สี่ร้อย แล้ว ฟอเรนต้อง flick หนีนะครับ ไม่นั้นโดนป้อมตีตาย เพื่อนมาเก็บให้นะ จำนวนป้อมทั้งสองทีมตอนนี้เนี่ยสูสีกันแล้วนะครับ รอดูตอน fight ได้เลยนะ ถ้าใครเสียเยอะเนี่ยน่าจะโดนหนักนะครับ เอาละครับ ulti ใส่ ลำแบบต่อเนื่อง ล็อกซี่ flick หนี ได้ไหม ได้หนึ่งตัว แล้วลำคาป้อมหรือเปล่า ไม่ตายนะครับเฟเฮ้ยรอดปะน่ะ เฮ้ย ช็อตนี้แบบรอดได้ไงอะ่ะ แล้วเมื่อกี้เพนตายไวมากนะครับ โหย ลำดุจัดเลยนะ กล้าเล่นมากนะครับ เมื่อกี้เขาชิงคีไปแล้วก็ ulti ใส่เลยเนาะ ต้องอย่างนี้ครับ main เฟอร์เรน ถ้าแบบเราไม่กล้าเล่นเนี่ย เล่นเฟอร์เรนไม่ได้นะ เฟอร์เรนเป็นตัวที่ลำแล้วต้องลำให้สุดนะครับ อีกเก้าวินะครับ God Slayer จะเกิดแล้วเนาะ ผมว่าน่าจะมี fight ตรง God เนี่ยแหละ แล้วถ้าทีมไหนได้ไปเนี่ยอาจจะจบเกมได้เลยนะครับ เหมือนแบบเป็น fight วัดอะถ้าใครได้ไปก็เป็นฝ่ายชนะนะครับ อีกทีมนี้เล่นไม่เก๊เลยนะ เล่นฝีมือพอๆกันเลยนะครับ สนุกมากอะเกมเนี้ย รอดูนะครับ ตอนนี้ก๊อตเกิดแล้วด้วย เฮ้ย เหมือนว่าทีมจะเล่นแล้วน่ะ โหอลิตาย เสียไปสองตัวเท่ากันนะครับ สามต่อสาม อ๋อเจอล็อกซี่นะ ล็อกซี่ยืนนิ่ง อย่างนี้ลำฟรี บอกเลยว่าลำฟรีครับ หุย โหยังรอดนะครับ น่าจะต้องกลับไปรีเลือดนะครับ แล้วลิเลีย flicker มาได้คาเฟนี่นะ ได้สองตัวนะครับเนี่ยโอ้ย เดือดจัดอะ ลิเลียประเทศด้วยนะครับเกมนี้ เก่งๆกันทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย แล้ว Dark Slayer น่าจะเป็นของฝั่งนี้แล้วครับ ไม่มีใครมาแย่งด้วย ปล่อยแล้วครับเลนกลาง มีทั้งเกาะแล้วก็ dark ตัวใหญ่นะ นี่ก็เซตเกาะเกิดไว้เลยนะครับ แล้วถ้าแบบตอนขึ้นบ้านเนี่ย อีกฝั่งล้วงลาวิวไม่ได้เนี่ย อันตรายเหมือนกันนะครับ late game แล้วของน่าจะเต็มนะ ulti ไปแล้วครับ โดนไหม ไม่โดนนะ เฟอร์เรนน่าจะต้องไปลำในป้อมแหละ คิวเลนเข้าแล้วครับ มาครับ ulti ใส่แล้วหนึ่งตัว ลำแบบต่อเนื่อง ลำแบบต่อเนื่อง คาเฟนี่ยังไง flicker ออกก่อน ปาดอกใส่ รอดไหม โอ้โหเกมจบก่อนนะครับ เพื่อนบอกไม่สนแล้ว ลำลำไปขอตีบ้านก่อน เรียบร้อยครับผม จบลงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต้ม หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เลยนะครับเนี่ย เอ็ม วี พี ไปครับผม เฟอร์เรน ลำดุมากนะครับ แล้วก็กล้าเล่นได้ถูกจังหวะด้วยนะ ใครที่จะเป็น main เฟอร์เรนเนี่ยต้องมีความกล้าเล่นด้วยนะครับ ถึงจะเป็น main เฟอร์เรนได้นะ อันดับหนึ่งเท่ๆเลยนะครับเนี่ย เอ็ม วี พี นะ มีแต่เม็ดม่วงนะครับ สำหรับช่องทางการติดตามของน้องคนนี้เนี่ยเขายังไม่มีช่องนะครับ แต่ถ้าใครอยากลองเล่นเซตไอเทม เล่น rune เล่นพลังแฝงเนี่ย ไปดูได้ใน Top Serve นะครับ ตอนนี้เนี่ยน้องเขาติดอันดับหนึ่งอยู่นะครับ โหดมากนะครับ น้องเจนเทนเบดเนาะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ อยากดูฮีโร่ตัวอะไรเนี่ย เม้นมาได้ด้านล่างคลิปนะครับ คลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ